เอาละเรียบร้อยละ เอาละครับ
เจอแล้วครับเพื่อนๆเจออะไรเอ่ย บอกแล้วว่าไม่รอดครับไม่รอดครับงานนี้ อะไรเอ่ยน่าจะเป็นอิสกหรือเปล่า ไม่รอดครับมาแล้วเพื่อนๆมาแล้วแต้มแรกครับ
ปลาอะไรครับปลาอะไร
ปลาอะไรครับไม่ยอมครับตรงหนานครับไม่ยอมครับบอกแล้วครับ
เล่นก่อนฮะเล่นก่อน
ใจเย็นๆฮะใจเย็นๆฮะ แต้มแรกนะอย่าให้หลุดนะฮะถ้าหลุดแล้วมันจะแก่นครับ
ใจเย็นครับใจเย็น
ตัวอะไรครับดั้นจังเลย ปลาในหรือเปล่า
ถ้าด้านนี้น่าจะเป็นยี่สกนะ
โอ้ยนวลจาฮะนวลจานอจอฮะไซส์ประมาณ
นวลจันทร์ นะจ๊ะ
4 ขีด 3-4 ขีดนะไม่ใหญ่นะเพื่อนนะแต่มันกินแรงครับ นอจอนอจอ
นะจ๊ะ
นอจอนะจ๊ะ
เรียบร้อยฮะ
มาแล้วครับเพื่อนๆแต้มแรกแหกหมาน ไม่ใหญ่นะ แต่มันกินแรงนะกินแรงมาก นอจอ ถ่ายให้ดูสวยๆกัน แต้มแรกมาแล้วครับเพื่อนๆ <laughs> นอจอ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ เอ้า หลุดไปละ
<laughs>
<laughs>